โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยนะทุกคนครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ 633 นะครับผมนะ ก็เป็นการอัปเดตกิจกรรม แล้วก็อัปเดตของทางด้านของ อันดับของผมด้วยนะผมนะโอเคแล้วผมมาเราเริ่มจากดูกิจกรรมกันดีกว่าว่าตอนนี้ผมยังเหลือกิจกรรมอะไรให้ผมได้ทำบ้างกิจกรรมรายสัปดาห์นะผมเหลือสัปดาห์ที่ 2 แล้วนะผมตอนนี้เหลืออีกประมาณกี่วันวะ1 2 3 4นะผมเหลืออีก 4 วันเราจะได้ตั๋ว ม่วงมานะผมเราก็จะมาทำคลิปสุ่มกันนะครับว่าเราจะได้เป็นตัวอะไรนะผมนะในที่รู้ก่อนหน้านี้ผมได้สุ่มไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยผมได้เป็นหินนะผมนะไม่ใช่หินฮีโร่นะผมฮีโร่นี่ผมทำ quest มาผมเป็น quest ของไต่อันดับอะไรนะ ที่มันมีปีศาจกับฮีโร่ทุกคนสองฝั่งอ่ะทุกคนก็คืออันนี้ผมเดี๋ยวให้ดูนี่ก่อนผมสุ่มได้ หินปีศาจมาผมทั้งที่หินปีศาจเนี่ยผมหาจากบัคคุซานเนาก็ได้นะแต่แม่งเสือกให้กูนะครับให้ฮีโร่ยังให้หินฮีโร่ยังดีใจกว่าเลยนะผมนะพูดตรงเลยนะผมนะ เดี๋ยวผมให้ดูว่าผมเอามาจากไหนนะผมนะไอหินฮีโร่นะผมเอามาจากกิจกรรมจากตรงนี้ผมแต่กิจกรรมตรงนี้มันปิดไปแล้วนะผมนะ กิจกรรมของสองมันเป็นด่านอะไรวะ เป็นเหมือนผ่านด่านไหมตรงนี้ใช่ครับผมมาเป็นการผ่านด่านเนาะระหว่างฮีโร่กับปีศาจนะผมนะก็ผมก็ทำ quest จนได้หินของฮีโร่มาแต่ว่านั่นแหละครับผมนะก็ทำได้แค่ตรงนั้นนะผมอ่ะแล้วก็อัปเดตตัวดำกันก่อนนะผมนะ ตัวดำในเซิร์ฟนี้ตอนนี้ผมมีอยู่63ใบถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะผมนะเดี๋ยวก็ซื้ออีกนะผมนะตอนนี้ผมมีอยู่843เพชรใช่ไหมครับผมก็ต้องซื้ออีกนะผมนะ เนี่ย ผมซื้อประมาณสัก3ใบก่อนแล้วกัน ผมไปซื้ออีกนะผมนะ ถามว่าทันไหมก็เหลืออีกกี่วันเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะเหลืออีกประมาณ2วันทุกคนนะได้แค่ไหนเอาแค่นั้นละกันนะผมนะส่วนที่เหลือก็เดี๋ยวค่อยไปเก็บกันอีกรอบหนึ่งกันละกันนะผมรอบนอกครับผมนะเฮ้ยรอบหน้าครับผมเฮ้ยปลุกตื่นทัศมกิใครได้วะเชี่ยมีคนได้แล้วทุกคนขอดูหน่อยซิใครได้วะ เขาชื่ออะไรเป็นภาษาอังกฤษผมขึ้นต้นด้วยตัว FREN นะผมนะคนนี้นะ ใช่ปะเขาได้ทัศมกินะผมนะร่างปลุกตื่นนะผมเย็ดเค ดีใจกับคุณด้วยนะผมนะที่คุณได้ทัศมกิร่างปลุกตื่นนะผมนะหรือร่าง2นั่นเองนะครับผมนะส่วนอันดับเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูนะผมว่ามีอันดับอะไรกันบ้างนะผมนะตอนนี้ผมอยู่อันดับที่818นะผมนะ เอ้า อันดับหนึ่งไม่ใช่เหรอที่ได้อ่ะ เอ้าคุณอันดับหนึ่งคุณอันดับหนึ่งได้ไม่ใช่เหรอครับ <laughs> เอ้าไอ้ขี้ฮาเลยนะผมนะโอ้โหสุดยอดจริงๆครับผมนะอ่ะส่วนผ่านด่านตอนนี้ผมอยู่ที่ 1025 นะผมนะส่วนตัวละครสุดแกร่งนะผมตอนนี้ผมอยู่ที่ประมาณ594นะผมนะก็คือเป็นทัศมกิผมเองนะผมนะแล้วก็มีคนได้เจนนอตแล้วก็ทัศมกิร่างที่3นะผมหรือร่าง UR นะผมนะก็มีเยอะเหมือนกันพอสมควรส่วนกิลตอนนี้ผมอยู่ที่กิลที่75แล้วผมโหผมขึ้นกิลแบบ ขึ้นอันดับมาเรื่อยๆแล้วผมนะถึงจะขึ้นไม่เท่า top 1ก็จริงครับผมแต่ว่าเราก็ยังขึ้นมาได้อยู่นะครับผมนะตอนนี้ผมก็ยังรับสมัครคนเข้ามาอยู่นะผมนะใครที่อยากเข้ามาก็สามารถที่จะเข้ามาได้นะผมนะผมยังรับอยู่นะทุกคนนะ แต่แค่ว่ากิจกรรมคริสต์มาสมันเพิ่งเด้งเข้ามาทุกคนผมอาจจะยังรับแบบว่าตอนนี้ไม่ได้ทุกคนนะเดี๋ยวรอให้กิจกรรมคริสต์มาสมันหมดก่อนนะผมนะกิจกรรมหิมะนั่นแหละหมดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะทยอยเตะคนที่ไม่ on นะผมตอนนี้มีคนที่ไม่ on ก็เยอะพอสมควรแล้วทุกคนนะน่าจะแบบย้ายไปอยู่เซิร์ฟ4ไม่ใช่สิ เซิร์ฟ634นะผมเพราะว่าเห็นได้ข่าวว่าได้ข่าวมาว่ามีคนแบบไปเซิร์ฟนั้นกันเยอะเหมือนกันนะผมนะเห็นเป็นคนดังเนาะเห็นไปกันเยอะจริงผมก็เลยแบบอ่ะไม่เป็นไรครับผมเข้าใจในการตัดสินใจของแต่ละคนเพราะว่าทุกคนอ่ะใครๆเขาก็อยากเล่นกับคนที่แบบว่า มีแบบเขาเรียกว่าอารมณ์เหมือนเป็นดาราเขาเหมือนเป็นเน็ตไอดอลเขาอ่ะแบบว่าคนที่ผู้ติดตามเยอะแล้วก็การเล่นเขาแม่งเราชอบอ่ะเราก็เลยกดติดตามเขาเราก็เลยไปจอยเล่นกับเขาเพราะฉะนั้นผมไม่ว่าอะไรคุณนะถ้าคุณจะออกจากกิลด์ผมนะครับผมนะที่จะไปเซิร์ฟ634นะผมนะก็ไม่เป็นไรครับผมเราเข้าใจเนาะ ส่วนใครที่ยังอยู่กับผมผมต้องขอบคุณจริงๆครับผมที่ยังอยู่กับผมมาตลอดนะผมนะยังทำ quest ยังช่วยผมยังอะไรผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมแม่งแบบอยากจะขอบคุณประมาณสัก10 ล้านครั้งก็น่าจะยังไม่พอสำหรับพวกคุณนะผมนะก็อย่างที่เห็นครับตอนนี้คนทำ quest ก็แทบจะไม่ค่อยมีนะผมเห็นไหม2 วัน 3 วัน 1 วันนะผมเริ่มขึ้นมาแล้วผมเนี่ยเห็นไหมหลังๆเริ่มขึ้นแล้วนะก็เดี๋ยวเราจะทยอยเตะให้หมดเลยนะผมนะก็ถ้าผมเตะใครไปบ้างเนี่ยต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะผมเพราะว่าคุณไม่ได้ทำตามกฎนะผมนะอย่างที่ผมบอกอย่าเกิน3 วันเด็ดขาดไม่งั้นผมจะเตะนะผมแต่นี่คุณเกินตั้งแต่2 วันแล้วนะผมนะคือต้องเข้าใจว่าเกมเนี่ยถ้าคุณ แบบปล่อยละเลย ID คุณนะแค่1 วันนะคุณจะตาม ID ใครไม่ทันเข้าใจไหมแล้วก็การที่แบบคุณปล่อยไปอีก2 วันถึง3 วันเนี่ยแม่งอันนี้เกินไปแล้วทุกคนเพราะว่าพลังคุณก็ตามไม่ทันเล่นก็ไม่บ่อย quest ก็ไม่ทำโหอย่างนี้จะอยู่ทำไมถูกไหมมันก็ไม่ต่างจาก ID bot หรือ ID ที่แบบว่ามึงแบบเขาเรียกว่านะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำหลายๆ ID แล้วก็สุ่มให้ได้ตัวดีๆอะไรประมาณนี้ทุกคนนะมันก็ทรงประมาณนั้นแหละเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเตะออกแล้วกันนะผมนะก็อย่าถือโกรธว่ากันนะผมนะผมทำตามกฎนะผมแล้วคุณก็ควรทำตามกฎผมด้วยแต่คุณไม่ทำมันผิดกฎเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตะคุณนะผมเป็นเรื่องธรรมดานะครับคุณจะเกลียดผมว่าผมยังไงก็ได้ผมไม่ว่าผมแต่ผมทำตามกฎนะผมเราเขียนยังไงเราทำอย่างนั้นก็ผมนะ แต่ถ้าสมมติว่า กฎผมมันเข้มงวดเกินไปผมก็อาจจะเพิ่มสัก7 วันก็ได้อะอย่างนี้แต่ตอนนี้ผมขอ3 วันก่อนนะผมนะเดี๋ยวไว้แบบคนเยอะๆ on แบบนานๆอะไรเงี้ยผมก็จะใช้ประมาณ7 วันนะผมเปลี่ยนกฎใหม่นะเป็น7 วันนะผมนะใครที่ไม่ on 7 วันก็โดนเตะนะผมนะโอเคนะทุกคนนะก็เข้าใจกันด้วยนะผมกฎของเราเนี่ยมันไม่ได้แย่นะผมนะแค่ว่า คุณอาจจะรับไม่ได้เฉยๆแค่นั้นเองนะผมนะอ่ะส่วนตัวละครของผมเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะผมนะก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงผมทัศมุกี้ของผมเนี่ย ก็ยัง <laughs> มันก็ยังโหดอยู่นะแต่มันถามว่ามันโหดสุดไหมมันก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นทุกคนนะมันก็ยังพอแบบสู้ถูๆไถคนอื่นได้ทุกคนนะประมาณนั้นก็แล้วกันนะผมนะ ส่วนกิวอะไรนี่ก็อย่างที่ผมบอกผมนะก็ยังรับอยู่นะผมนะส่วน quest ก็น่าจะไม่มีอะไรให้ผมทำแล้วกิจกรรมก็รีวิวไปแล้ว login เช็ควันก็เสร็จแล้วตอนนี้ก็อีกสักพักมันก็จะอีก20ใบนะผมนะ แล้วก็เดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะครบพอดีนะ100ใบนะผมนะเนี่ย เราก็น่าจะได้มา100ใบนะผมพอดีเป๊ะนะผมนะ ส่วนถามว่าเราจะทัน ราชาเทลิก UR ไหมผมว่าทันนะความคิดผมว่าทันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูพร้อมๆกับผมนะแล้วก็อีกวันที่28นะผมนะเราก็จะได้เป็นตั๋วม่วงอีก10ใบนะผมเดี๋ยวเราเจอกันวันที่28อีกรอบแล้วกันนะผมเพราะว่า กิจกรรมตัวนี้ผมมันดันเปิดช่วงเดียวกับวันที่1พอดีนะผมนะไม่รู้พอดีไหมแต่น่าจะพอดีแหละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเจอกันวันที่28นะผมเราจะมาสุ่มตั๋วม่วงกันนะผมแล้วก็อีกประมาณ4วันนะผมอีก4วันเราก็จะมาสุ่มตั๋วม่วงเหมือนกันนะผมเพราะฉะนั้นเราลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรนะผมนะส่วนตัวที่ผมที่จะเลือกเอาไว้นะผมเลือกเอาไว้แล้วผมนั่นก็คืออาชูราคาบุโตะของผมนั่นเองนะครับผมนะเพราะว่าผมอยากได้ตัวนี้มากเพราะผมอยากเอามาเล่นในเซิร์ฟนี้เพราะว่าเซิร์ฟนี้ผมน่าจะไม่เอาเด็ก UR นะผมนะผมน่าจะเอาเป็นราชาเทเลลิกนะผมนะตอนแรกผมกะว่า ID เนี่ยจะทำแต่ ID ผู้หญิงแต่ว่าผมก็ต้องแข็งแกร่งขึ้นทุกคนต้องเข้าใจผมนะผมต้องแข็งแกร่งขึ้นนะส่วนไอตัวละครของฟูบุกินะผมไม่ต้องห่วงครับผมเดี๋ยวผมค่อยเอาตอน return ก็ได้ครับผมนะอย่างที่ผมบอกทีมใน ID นี้คือผมตั้งว่าให้มันมีแต่ตัวละครผู้หญิงเท่านั้นนะผมแล้วอนาคตเนี่ยผมจะเอาเมโนซ่าเข้ามาด้วยแต่ว่าตอนนี้ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะผมเมโนซ่าก็อย่าเพิ่งออกนะผมไปออกใน ID 619 ก่อนแล้วกันนะผมนะแต่ที่รู้ตอนนี้ผมอยากเล่นอาชูราคาบุโตะมากผมชอบเป็นส่วนตัวนะผมนะแล้วอาชูราคาบุโตะเนี่ยมันสามารถ combo กับปูบอมได้เพราะฉะนั้นผมเลยต้องอยากได้นะผมนะโอเคนะผมนะตามนั้นคือจบนั่นเองนะครับโอเคก็น่าจะไม่มีอะไรให้อัปเดตแล้วนะผมนะเพราะอัปเดตหมดแล้วนะครับนะไม่เหลือเชื่ออะไรแล้วนะผม แต่ใครที่ชอบ คลิปวิดีโอนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำด้วยนะครับคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนนะครับผมนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมนะก็ไม่รู้ว่า2นาทีนี้ผมจะทำอะไรดีเอาอย่างนี้เรามาคุยเรื่องของไลฟ์สดก่อนแล้วกัน ช่วงนี้ไลฟ์สดอาจจะนี่ผมบอกว่าผมอาจจะไลฟ์บ่อยก็จริงครับผมแต่ว่ามันก็จะมีบางช่วงบางวันหรือบางเดือนแล้วกันใช้คำนี้ที่ผมอาจจะไม่ค่อยได้ไลฟ์นะผมนะก็ถ้าผมไลฟ์สดเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งไปหน้าชุมชนอีกทีนึงแล้วกันนะผมอย่างที่ผมบอกนะเวลาผมจะไลฟ์สดอะไรเนี่ยผมจะแจ้งในหน้าชุมชนเสมอนะผมนะก็อย่าลืมติดตาม ช่อง YouTube ของผมด้วยแล้วกันนะผมส่วนใครที่ถามว่าพี่มีช่อง TikTok ไหมผมมีช่อง TikTok นะผมแต่ผมยังไม่เปิดก่อนนะทุกคนนะช่อง TikTok เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะเพราะว่าช่อง TikTok เนี่ยผมยังไม่ได้ทำนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเก็บไว้ก่อนละกันนะผมส่วนคลิป short ก็ยังไม่ได้ลงนะครับเดี๋ยวไว้ว่างผมมาลงแล้วกันแล้วก็วันนี้มีทั้งหมด2คลิปนะผมนะแต่มันจะมีคลิปนึงเป็นคลิปพิเศษนะผมซึ่งจะมาในวันนี้หรือพรุ่งนี้ทุกคนก็ต้องรอดูว่าผมแต่ที่รู้น่าจะมาวันนี้นะผมนะวันนี้ก็น่าจะดูเต็มอิ่ม3คลิปนะผมนะแต่ก็ต้องดูก่อนแล้วกันคลิปสุดท้ายเป็นคลิปพิเศษเพราะผมแบบ อยากจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะอยากจะเซอร์ไพรส์นะผมนะคลิปอะไรคือเซอร์ไพรส์นะผมก็รอดูกันแล้วกันนะผมนะโอเคก็น่าจะไม่มีอะไรให้เราได้พูดถึงแล้วนะผมนะก็คงจะมีแค่การบอกเวลาการไลฟ์สดนะผมนะส่วนใหญ่ผมก็ไลฟ์สดช่วงของ ประมาณ 18นะผมหรือ5โมงเย็นหรือไม่ก็1ทุ่มนะผมนะผมจะไลฟ์ช่วงนั้นแล้วกันนะผมประมาณเอาถามว่าไลฟ์ได้ไลฟ์กี่ชั่วโมงพี่ก็ตกวันหนึ่งนะ1ชั่วโมงครึ่งไม่ก็2ชั่วโมงครับผมนะก็จะอยู่ที่ประมาณเท่านั้นนะผมนะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็ ดึกๆก็จะมีแบบไลฟ์สดหลายคนเลยเนาะใน YouTube แบบว่าเล่นกันก็อาจจะแบบมีการแย่งคนดูกันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผมก็ด้วยความที่ช่องผมก็ไม่ได้ดังเนาะผมก็ไม่อยากจะแย่งใครครับเพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆให้ผมปิดช่องนึงแล้วก็ให้น้องๆอ่ะ ไปดูคนที่แบบว่า ผู้ติดตามเยอะกว่าผมดีกว่าผมไม่ได้น้อยใจนะผมพูดอย่างนี้ผมรู้สึกว่าไม่เป็นไรทุกคนก็มีสิทธิ์มีโอ้ยลิ้นพันอีกแล้วทุกคนมีสิทธิ์ที่จะดูนะผมนะผมไม่มีสิทธิ์ที่จะบังคับทุกคนนะผมนะทุกคนจะดูผมก็ได้หรือทุกคนจะไม่ดูผมก็ได้ผมไม่ว่าทุกคนแต่ถ้าทุกคนดูผมผมขอบคุณจากใจจริงๆเพราะว่าผมน่ะทำ YouTube มานานนะผมนะตั้งแต่ปีที่แล้วนะผมนะหลายเดือนแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วผมรู้สึกว่าแม่งโอเคมากๆเลยในการทำคลิปแล้วแบบมีคนมาคอมเมนต์มีคนมาคุยมาทำให้ผมไม่เหงานะผมทุกคนคือเพื่อนของผมเลยอ่ะมันคิดอย่างนี้ก็ได้นะผมนะ ทุกคนก็เหมือนดังเป็นน้องชายของผมอ่ะ ทุกคนผมเห็นอย่างนั้นจริงๆทุกคนแต่ถ้าใครทำตัวเลื้อนนะผมทำตัวไม่ดีหรือทำตัวแบบ เหมือนตัวเองสำคัญมากอ่ะใช้คำนี้แล้วกันนะก็ผมก็จะไม่ให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ให้ความสำคัญกับเขาแล้วกันนะผมทุกคนคือผมให้ความสำคัญแบบว่าพอๆกันเลยนะแต่มันจะมีบางคนนะผมที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเหนือกว่าคนอื่นนะผมก็ไม่ได้ให้ค่าอะไรเขานะเพราะฉะนั้นก็ อย่าคาดหวังอะไรกับผมแล้วกันนะฮะไอคนนั้นอะนะ แค่นั้นแล้วผมนะโอเคเรื่องที่จะพูดก็มีแค่เท่านี้แล้วกันนะผมนะโอ้ลิ้นพันจัดเลยวันนี้ <laughs> เพราะว่าผมต้องทำคลิปเร็วหน่อยครับวันนี้เพราะว่าผมต้องทำหลายอย่างเลยนะครับเพราะผมมีงานนะโอเคใครที่ชอบคลิปวันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ฝากด้วยแล้วกันนะผมนะโอ้ลิ้นพันอีกแล้ว โอ้ยกู burn ลิ้นมากเกินไปช่วงนี้เบลอเลยเห็นไหม burn ลิ้นมากเกินไป <laughs> โอเคผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะผมบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ครับเด้อไปละบ๊ายบาย